คู่นี้นะบอกเลยว่าน่ารักแล้วก็ยังควงคู่กันออกงานแบบว่าไม่มีให้หยุดพักนะครับ อย่างคู่ของเฮียซีแล้วก็น้องนูนิวนะที่ตอนนี้นะ ทั้งคู่นะครับอยู่กันมานะครับสี่ปีคุณผู้ชมมีทั้งผลงานซีรีส์นะครับงานเพลงรวมไปถึงความพิเศษนะครับที่ออกมาให้แฟนคลับนะครับได้แบบว่าเต็มอิ่มจุใจนะครับ แน่นอนว่านะครับก็ยังมีบางกลุ่มนะครับทำตัวไม่น่ารักคุณผู้ชม เข้ามาลุกล้ำนะครับพื้นที่ส่วนตัวของเฮียซีจนค่ายนะครับต้องออกมาประกาศนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษนะครับที่แฟนคลับรอคอยนั่นคือซิงเกิลนะครับเดบิวต์นะครับของเฮียซีนะครับที่จะปล่อยนะครับวันที่ สี่ ธันวาคมนี้นะ บอกเลยว่าแฟนๆรอฟังเสียงเพราะๆของเฮียซีก็ไม่รู้ว่าศิลปินน้องใหม่นะครับจะตื่นเต้นขนาดไหน แล้วก็น้องนุ่นนิวเนี่ยในฐานะศิลปินรุ่นพี่นะครับจะมีแนะนำอะไรบ้างหรือเปล่า นอกจากนี้นะครับเราต้องไปถามกันสักหน่อยใกล้วันเขาดาวน์คุณผู้ชมทั้งคู่นะ จะมีแผนอะไรกันบ้างนะ มีแผนเที่ยวหรือเปล่าหรือว่ามีแผนทำงานที่ไหนกันบ้างนะครับอาไปฟังบทสัมภาษณ์นะครับของเฮียซีแล้วก็น้องนุ่นนิวกันเลยครับ
เขาเรียกว่าเราไปแจกความสุขให้ทุกคนนะครับผมใช่ข้ามปีไปด้วยกัน <laughs> ที่จริงก็ปีที่สี่ครับรู้จักมาสี่ปีแล้วครับ
เป็นยังไงก็ไม่เหงาดีครับ เอ่อ เมื่อก่อนอาจจะต้องอยู่บ้านเหงา ๆ นิดหนึ่ง ไม่นอนก็หาอะไรทำครับ แต่ว่ามีคนเคานต์ดาวน์ด้วยแล้วก็ดีครับ เราก็อยากจะแบบอยู่กับแฟน ๆ ด้วยไงครับ เราจะได้แบบอยู่ด้วยกัน เพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบเคานต์ดาวน์แล้วก็ไปเที่ยวต่อเลย ซึ่งส่วนผมก็ต้องดูก่อนว่าเคานต์ดาวน์เสร็จแล้วจะไปไหนต่อหรือเปล่า
ก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากฮะแล้วก็รู้สึกกดดันเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็นศิลปินแบบ feel แบบเต็มตัวเนาะแต่เราก็มองว่าเราก็ยังเป็นศิลปินตัวเล็กๆน่ารักน่ารักของเราแล้วฝึกร้องไปหรือว่าทำแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ยในสไตล์เพลงที่เราอยาก present ออกมาไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือตัวเพลงครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมก็ในวันที่สี่นี้ก็น่าจะได้ดูพร้อมกันทุกคนตัวที่ปล่อยวิดีโอก็เป็นไม่ค่อยได้ใส่คอนแทคก็ลองใส่ดูเหมือน เอ ไอ เลยอะเออแต่ก็สนุกดี
อืม
เซอร์ไพรส์ไปแล้วเอ้ยอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนนะฮะแล้วก็ทำท่านี้ไปแล้วบางคนก็เห็นว่าเดาชื่อเพลงถูกแล้วด้วย <laughs> จริงๆเรารู้สึกว่าเพลงแนวนี้ยังไม่ค่อยมีที่ตลาดตลาดในเมืองไทยทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์ครับผมในแนวเพลงหรือว่าดนตรีครับผมหลายสิ่งหลายอย่างเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็ม วี หรือว่าการร้องเองครับผมหรือว่าดนตรีเองอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เปิดฟังกันเยอะครับผมเมื่อกี้เดินเข้ามาเขาบอกว่าเพลงเพราะมากยังไม่ได้ทันปล่อยเลย
นี่แหละเฮียจะได้เข้าใจความรู้สึกผมแล้ว ว่ามันตื่นเต้นนะ <chuckles> ใช่ แต่ก็ เอ่อ ดียินดีกับเฮียด้วยครับ ที่จะปล่อยซิงเกิลแรกแล้วอีก เอ่อ ไม่กี่วันเอง จริงๆก็ฟังเพลงไปแล้วแหละครับ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่เห็น เอ็ม วี แล้วก็กับคอนเซปต์ที่ปล่อยมาที่เฮียใส่คอนแทคก็ว้าว เพราะว่าวันถ่ายอะผมไม่ได้อยู่ด้วย ผมไปทำงานที่อื่นครับ เลยไม่รู้ว่า อุ๊ย เฮียใส่คอนแทคด้วย ซึ่งแบบ ว้าว ใช่ คิดว่าแฟนๆก็ไม่ค่อยได้เห็นเนาะเฮียไม่ค่อยได้ใส่หรอก
ไม่ได้ใส่เลยเนี่ยนะเป็นครั้งแรกที่แบบที่แบบปล่อยแบบจริงจังที่ใส่คอนแทค
ครั้งแรกเลย อืม ใช่ จริงๆ จะถามว่าให้คำแนะนำอะไรไหมก็ก็ไม่ <chuckles> ก็ไม่นะครับ เพราะว่าไม่ไม่มีอะไรต้องแนะนำอยู่แล้วอะ
ใช่เราก็แบบ present ในแบบสไตล์ของตัวเองครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆก็มีเพลงอื่นที่อยากจะปล่อยแล้วอ่ะนึกออกไหมเข้าใจ
อ้าว
feel หนูแล้วอ่ะ
เข้าใจ
ปล่อยเพลงนี้แล้วอีกเพลงนึงอยากให้ทุกคนได้ฟังต่อแล้วแต่เราลองฟังเพลงแรกก่อนครับ
อืม อยากจะปล่อย จริง ๆ ก็จริงๆ อยากไปนะครับ อยากไปดู แต่ว่าเพราะว่าแบบที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเวลาของผมอะเวลาถ่ายหรืออะไรเงี้ยเฮียก็จะเห็นก่อนหมดเลยครับ เห็นก่อนผมอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เฮียไม่น่าจะได้ดูก่อนใช่ไหม
ครั้งนี้ไม่ได้ดูก่อนไม่ได้ดู
นี่ไง ครั้งนี้แหละเดี๋ยวหนูจะไปแอบดูมาก่อนแล้วจะมา
เก็บไว้รอดู
spoil คืนบ้าง
<laughs>
หลายรอบแล้วครับ ฟังตั้งแต่เป็นเสียง demo ยันเป็นเสียงเฮียก็ฟังแล้วเรียบร้อยครับ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเพราะว่าเห็นมีคน ดี เอ็ม มาแล้วก็ส่งมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเห็นแบบๆก็รู้สึกเอาจริงถ้าให้พูดตรงรู้สึกแย่นะเราไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรแล้วก็หมายถึงว่าต้นคลิปมันมาจากใครหรือว่าไปดูดคลิปมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็สืบดูแล้วก็คุยกับพี่ออฟอยู่คุยกับทนายอยู่แล้วก็เหมือนล่าสุดก็มีอัปเดตมาครับผมว่าคุยกับทางโรงแรมแล้วก็เหมือนจะทางทนายได้ได้วิดีโอมาแล้วกล้องวงจรปิดมาแล้วอะไรเงี้ยที่ล่าสุดที่ผมอัพแต่จริงๆเราก็ตรงนั้นมันเป็นผมเล่นฟิตเนสเนาะแล้วแบบมองอีกมองเห็นก็เหมือนเป็นล็อบบี้แต่มันมืดๆไงแต่ข้างล่างมันอาจจะมองเห็นมากกว่าอะไรเงี้ยคิดว่าต้องระวังมากกว่าเดิมฮะผมเพราะส่วนตัวเราก็ไม่ชอบเหมือนกันเรารู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็เป็นอยากได้ space อะอย่างที่เคยบอกกับทุกคนอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าภาษาที่เขาใช้มันก็ดูแบบแปลกๆอะไรเงี้ยมันฟังแบบว่าไม่ลื่นหูอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเกิดกับผมเองหรือว่าตัวหนูเองหรือว่าทุกคนเองครับทุกคนก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ยครับผมเพราะมันเป็นแบบ private zone อะไรเงี้ยไม่งั้นไม่งั้นต่อไปเราก็รู้สึกว่าก็กล้ากลัวที่จะทำอะไรเราทำอะไรผิดวะเราไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยฮะถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าทำเลยหยุดทำดีกว่า <laughs>
อย่าทำเลยมันไม่ดีหรอกครับ
ใช่มันไม่ดี